ตึ้ง แต่ถ้ามันเปิดไฟสูงมาอย่างนี้มันจะเห็นไฟทะเบียนไหม โตต้า ทีรันเนอร์ ไม่เห็นล้อทอง เลี้ยวไปทางไหน
ว่าจริงๆแล้วมันจะเข้าซอยอ่ะแต่มันเพลิน เช้าเข้ามาละ เขาจะ
ไม่ตรงนี้พอขยายทาง แนวนั้นเราจะต้องคืนก่อนหรือว่า
ไม่ซ่อมอ่ะ
ไม่ต้องรถ10 ล้อ6 ล้อ
ตอนนั้นเข้ามานี่ เพราะว่าช่วงที่
ตามถูก เมื่อคืนเกิดเหตุตอนกี่โมงครับ
ตี 4:25ค่ะ
ครับจากกล้องวงจรปิดที่ดูเป็นรถอะไรครับ
เป็นรถกระบะ
ครับ จากที่ดูนี่เหมือนไม่ชินทางหรือว่าไงฮะ
ไม่ชินทางพี่ว่าชินทางนะแต่เขาน่าจะเผลอหรือเปล่า
อ๋อแบบขับเพลินเงี้ยเหรอ
ค่ะ แบบขับเพลินเพราะว่าตรงเลยอ่ะ
อ๋อแล้วประกอบกับช่วงคืนด้วย
ช่วงคืน
พอหลังจากชนเสร็จแล้วเนี่ยในกล้องเขามาดูมาอะไรไหม
ไม่ลงเลยค่ะถอยรถไปเลย
ถอยรถไปเลยเอารถเขาไม่พังไม่อะไรฮะ
ค่ะ ก็มันในกล้องมันจะมองไม่ค่อยชัดอะค่ะแต่เขาไม่ได้ลงเลย
อ๋อ ไม่ได้ลงก็คือถอยรถออกไปเลย
ถอยรถออกไปเลย
อยากฝากให้เขามารับผิดชอบไงบ้างครับ
ก็ ช่วยมาซ่อมชั่วคราวก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังก็คือกลัวในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยแล้วก็ในเรื่องของสถานพยาบาลด้วยเพราะว่ามันต้องมีรั้วรอบขอบชิด
ครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่านี้ตรงนี้ก็เป็นจุดเครื่องออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะเป็นจุดเครื่องออกกำลังกายของคนไข้ด้วย
ถ้าเกิดเป็นช่วงกลางวันมีคนอยู่นี่อะไรจะเกิดขึ้นครับเนี่ย
ก็ ชีวิตนะคะความปลอดภัยของชีวิต
อาจมีคนเจ็บหรือเสียชีวิตได้เลยใช่ไหมครับอยากฝากยังไงครับถนนเส้นนี้คนขับรถอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ ก็ จริงๆถนนช่วงนี้ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่กำลังทำก็คนขับด้วยความระมัดระวังนะคะเราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันจะไม่รู้ว่าจะมีจุดตรงจุดใดที่จะมีการก่อสร้างกำลังเพิ่มเติมอยู่ค่ะ
อืม